เจริญพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่าน มันทักทายเสาร์วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ว่านกระจายค้านะถมที่ขุดดินนะละขุดบ่อ หกหมื่นเจ็ดนะ ก็ลดราคาให้อยู่ จริงก็ขุดขุดบ่อก็หกหมื่นสามก็ลดให้ หกหมื่น วันนี้ก็ขนหินลูกลังมานะถมทีนะมีก็ หลายรถอยู่สามสิบกว่ารถ ก็ลดให้อยู่ แล้วก็เฮ็ดไปเนาะงบประมาณ ก็เงินกฐินนั่นละเงินโยมทำบุญนั่นละ เราก็เอามาบริหาร จัดการสงเคราะห์ สร้างวัดสร้างวาให้มัน เกิดประโยชน์ต่อไปละ ไม่แม่นเงินเจ้าของดอก <laughs> เงินโยมเงิน ผู้มีจิตศรัทธาละ เราก็มาเฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์ต่อไป ทั้งการ เป็นอยู่ในวัดทั้งการสงเคราะห์ ทั้งการปัจจัยสี่ การอยู่การกิน ตามธรรมตามคำสอนพุทธเจ้าละมีวัดว่าไว้ก็ มันก็ มันเป็นวัดใหม่มันก็ได้ต้องถมนะว่าละถ้าเป็นวัดที่ว่ามีต้นไม้มีอย่างครบสมบูรณ์ก็บ่ได้เฮ็ดหยังละอยู่ภาวนาไป เฮ็ดไปมันสมบูรณ์แล้วก็ ก็บ่มีหยังเฮ็ดก็ศึกษาธรรมะหั่นล่ะมันก็มีแนวเฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ ก็ต้อง ดูแลหรือว่า ซ่อมแซมบำรุง ต่อไปเรื่อยๆมันมีแนวต้องทำหน้าที่ไปเรื่อยๆคือว่าล่ะ ก็เป็นธรรมะปฏิบัติธรรม ถ้าเข้าใจธรรมะมันก็ไม่แม่นว่ากังวลหรือว่าเป็นทุกข์เลย เออถ้าได้เงินมาเนี่ย ถ้าบ่มีธรรมะเนี่ยมันก็ยึดว่าของกูแล้วได้แม่นบ่ <laughs> เคยเป็นแม่นบ่ มันมีได้มันมีกิเลสแม้แต่ไปงานกิจนิมนต์ในนี้ล่ะ โอ้พอได้เงินมาบัดวางของกูโลด ที่จริงเขาก็ทำบุญมาให้พระให้ ใช้ใน การดูแลให้เพิ่นสบายให้ล่ะยังเป็นพระนี่พวกโยมเขาก็ แฮ่งเยอะทำบุญเนาะ เยอะเพิ่นอยู่สุขสบายมัน เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เออมันแปลกไปจากเพศฆราวาสอยู่ การเป็นพระนี่ก็ได้ แต่ว่าบ่ศึกษาธรรมมันก็หลงเจ้าของหั่นล่ะ อยู่สุขสบายไป อยู่กินดี มีดี กุฏิดีก็แฮ่งเพลินไป บ่ได้มีจิตสำนึก อ่า ในความเป็นเพศนักบวชเป็นเพศที่ว่ามาอยู่ในวัดอาศัยปัจจัยญาติโยม กลับหลงเจ้าของ ก็เป็นผลเสีย ก็เป็นบาปหลายได้เหรอ เฮ็ดบาปก็บาปหลาย ตกนรก บุญก็ได้บุญหลายคือกัน การเข้ามาบวช ยังบ่เข้าใจในวัดวาศาสนานี่ก็มาโลภมาโกรธ มันหลงในวัดก็กลายเป็นเปรตไปได้ได้ เออ ได้หยังมาแล้วก็โอ้ของกูของกู มาเอาของในวัดนี่ เออ นี่แหละมันละเป็นเปรต มียึดมั่นถือมั่น บ่มีของไผในวัดแบ่งกันกินกันใช้ของญาติโยมถวายมา เออ มันก็เว้าย้ำอยู่ล่ะ มันคือกิเลสมันบ่ยอมแล้ว มันได้มาแล้วของกู จีวรกูบาตรกูพระก็ได้เห็นอยู่บ่ ตายไปก็จีวรก็เห็นบ่ ก็ยังไปเกิดเป็นเหรียญในจีวร อันนั้นล่ะมันยึดมั่นถือมั่น มันต้องเข้าใจอุปาทานขันธ์ เข้าใจเหตุของทุกข์ คำสอนของพระพุทธเจ้านี่มันเฮ็ดให้เฮานี่โอ้มีความศรัทธา มีความเลื่อมใสอยู่บ่ มีความ อืม เกิดความรู้สึกว่าโอ้มันเห็นความจริงของชีวิต มันบ่ได้หยังเกิดมาเนี่ยมันหาความสุขความทุกข์กับหยังลมๆแล้งๆ เกิดมาก็ให้เกิดมาเห็นอยู่บ่โรงพยาบาล พากันไปเบิ่งตลอดแม่นบ่ เจ็บป่วยก็ไปเห็นอยู่บ่ คือหลายแท้คนเขาไปหยัง คนเจ็บคือหลายแท้ คนแก่ก็มี คนตายก็มีแม่นบ่อยู่โรงพยาบาล คนเกิดก็มี เกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมด พิจารณาอยู่บ่ ไปก็มีแต่โอ้ยอย่าหายเยอะ บ่อย่าเจ็บอย่าป่วย แต่ละคนก็น่า เออ นอนซมอยู่ บางคนก็ไม่ได้ปลงสังเวชร่างกาย นอนกดโทรศัพท์เฉยหั่นแหละ ไปเบิ่งนี่มันมองต่าง เพราะว่าหยัง เพราะว่าบ่มีความคิด เอ่อ ที่จะพิจารณาให้มันเป็นธรรม บ่มี บ่มีการพิจารณาเห็นสภาวะธรรม สภาวะคือสิ่งที่มันเป็นแบบนี้แหละ สิ่งที่มันเป็นธรรมชาติ ที่มันเจ็บมันแก่มันตาย มองแล้วก็บ่ บ่ให้ใจมันเป็นทุกข์กันนะ บ่ให้มันปรุงแต่งเสพนะ ส่วนมากแล้ว โอ้ ไปโรงพยาบาลมีแต่คนเป็นทุกข์ เพราะว่าเสพ เพราะว่าคิดบ่เป็น มีแต่ทุกข์ คนไปเยี่ยมก็ป่วยนำ อย่าป่วยนำ ป่วยทั้งจิต ยามใดสิได้ออก ยามใดสิหาย ไปนอนบางคน บางคนไปนอนเฝ้าคนป่วยก็ป่วยกว่าคน คนไข้ก็มี <laughs> ทุกข์กว่ากว่า ยามใดมึงสิออกว่ากู กูทุกข์นำมึงเด้ว่า ทุกข์กว่าคนป่วย นอนเฝ้าบ่มีหม้องนอนโรงพยาบาลมันหลายเนาะ เออ สภาวะจิตใจเห็นบ่ อืม มันต่าง มันเฮ็ดให้สิ่งต่างๆเป็นทุกข์ได้ เพราะว่าบ่มีปัญญามองเห็นธรรมะ ถ้าเฮามีธรรมะ เฮาไปอยู่ไส เฮาก็ศึกษาเห็นบ่ เพียงได้ไปนอนโรงพยาบาลก็เห็น โอ้ คนนั้นเขาป่วย คนหนุ่มก็มีก็ป่วย คนนั้นขาลีบ หัวเงาะ เป็นหยังน้อ ไปสอบถามกันเบิ่งดู นี่ มีแต่คนทุกข์กันแหละแม่นบ่ รวยก็ทุกข์ รวยก็ป่วยหั่นล่ะ ว่าจนก็ป่วย ไม่แม่นว่ารวยแล้วบ่ป่วย แก่เจ็บทุกข์คือกัน แม่นบ่ถึงแม้ว่าเจ้าสินอนห้อง วี ไอ พี เนาะ ไปโรงพยาบาล มีห้อง วี ไอ พี ว่าสำหรับคนป่วยว่า โอ้ย มัน มัน มันเจ็บ มันป่วย มันไม่ได้คิดว่ากูนอนสบายในห้อง วี ไอ พี หรอก <laughs> ก็คือคนตายหั่นล่ะ สิแต่งประดับประดาโลงศพงามส่ำใดก็คนตายเนาะ เออ โลงศพจะสิงาม เจ้าฟื้นขึ้นมาชื่นชมได้อยู่บ่ ตายคือเก่าหั่น เออ ถึงแม้ว่าสิตายแบบหามไปบ่ต้องมีโลงอยู่กองฟอนเนาะ มันก็คือคนตาย ตายแล้วก็ไปตามกรรม ไม่ว่ามีโลงงามแล้ว โลงศพงามแล้วตายไปสิได้ไปอยู่เฮือนงาม บางคนก็ว่าได้ เออ มีโลงศพงาม สิตายไปสิได้ไปอยู่ในเฮือนงาม มันมีแม่น มันสิได้เฮ้ยได้อยู่เฮือนงามนี่เด้ สร้างกุฏินี่เด้ <laughs> สร้างกุฏินี่แหละ ไปตายไปจึงไปได้อยู่เฮือนงาม มันไม่ได้แม่นว่าได้โลงศพงามแล้วสิไปอยู่ ตายไปสิได้ไปดูใน ในเฮือนงาม มันมีแม่นแหละ ตายไปก็ไปตามกรรมแล้ว บุญกรรมเจ้าของเฮ็ดไว้อยู่ เนี่ยประดับประดาสวยงามส่ำใดมันก็มีสวยอย่างใดดอก ตายไปแล้ว จังว่านี่เฮาสร้างรู้จักเหตุให้มันถูกต้อง เออ สิได้เฮือนงามสร้างกุฏิ จะได้กินอาหารดีก็ถวายของดี ถวายของเลิศ ย่อมได้ของเลิศ พระพุทธเจ้าก็สอนไว้หมดแหละ อานิสงส์กรรม เจ้าของที่เจ้าของได้มาก็ย้อนกรรมเจ้าของเฮ็ด นั่นแหละ เฮารู้เหตุ เฮาก็สร้างเหตุปัจจัยบารมีให้เจ้าของตัว เนี่ยมัน มันให้มันเกิดความมั่นคง คือมันมีหลักจิตใจเจ้าของ บ่แม่นเพื่อเว้าอันนั้นก็คิดไปนำเขา เออ ผู้นั้นผู้นี้เว้าก็ไปไหลไปนำเขา โอ้ย อย่าไปเฮ็ดบุญดอก มันสิได้บุญหยัง เอาคนที่เว้านะ ไปสังเกตเบิ่งเขาเฮ็ดบุญจักถืออยู่บ่ บ่ได้เฮ็ด แม่นบ่ พระมีดีไปเฮ็ดบุญนี่ แล้ว แล้วมันเฮ็ดบุญอยู่บ่ <laughs> คนที่เว้าน่ะเห็นบ่ แม่นบ่ ไม่ได้เฮ็ดดอก ถ้าคนทำบุญอีหลี เขาบ่ได้สนใจ คนศรัทธาอีหลี มันก็ทำบุญคือเก่ากับพระ พระดีไม่ดีก็อย่า เขามีความศรัทธาแล้ว มันไม่ได้เกี่ยว คนที่เว้าบ่มีเคยเฮ็ดบุญจักเทื่อดอกบ่เคยเข้าวัดจักเทื่อดอก มีแต่คอยจ้องตำหนิพระตำหนิชี วัดนั้นดีวัดนี้ไม่ดีปะมีแต่เว้าพื้นผู้นั้นผู้นี้อะไร ความดีเจ้าของบ่มี อันนั้นคนที่เฮาเป็นพระเป็นชีมันต้องมีหลักธรรมะเจ้าของอันใดมันดีก็เฮ็ดไปแหละก็กรรมเจ้าของ เออผัวนั้นเฮ็ดอันนั้นดีผู้นี้ดี ผู้นั้นอย่าไปฮักเด้อผู้นี้ดีกว่าไปไปนำเขา มีหลักธรรมะแห่งบ่มีความ เข้าใจในการปฏิบัติธรรมมันก็เสียไปคือว่าล่ะ ถ้ามีความเข้าใจในการปฏิบัติธรรมเพื่อสิดีมีดีก็เรื่องของเขาเนาะเขาเฮ็ดโสก็ตกนรกเขามันเกี่ยวหยังกับเฮา เฮาก็รับผิดชอบตัวเจ้าของตัว เจ้าของโสก็เจ้าของก็ตกนรกก็ตายไปเนี่ย คือคิดมันเห็นเหตุตรงนี้ตัว นี่มัน เขาโสก็สิเป็นทุกข์นำเขาโสนำเขาไม่แม่น นี่อันนี้ดีเออควรสิเฮ็ดตามเขาเป็นดีแนวใด ทำบุญทำทานดีเออเฮ็ดแหละ ละกิเลสตัณหาละตัวตนทำดีก็ยังเอาดีโอ้มันเป็นไปเพื่อการ ปล่อยวางละ อุปทานขันธ์โอ้นี่เนาะคำสอนพระพุทธเจ้าไปนิพพานเนี่ยก็ปฏิบัติแหละ นี่แหละจังว่ามาฟังธรรมมันก็รู้เหตุรู้เส้นทางนี่แม่นบ่ ก็ให้เกิดปัญญา เกิดความเห็นที่ถูกต้องมันก็มีหลักจิตหลักใจมันคง สิค่อยเคลียไปทางใดบ่ไป เพื่อจะสึกก็สึกกูบ่สึกกูสิไปนิพพานกูจะพ้นทุกข์ อืมกูบ่จะโง่อีกแล้วเนี่ยก็ได้รักเจ้าของตัว เออไม่เหมือน อีหยังก็โอ้ยมีความสุขเด้อกับรูปเสียงกลิ่นรสกับโลกเมาเด้อ พระครูบาค่อยมักเจ้าสิกมาแต่งงานกับค่อยเด้อ <laughs> เอาในนี้นะ มันก็บ่หลงไปแหละเนาะมันมีหลักธรรม เห็นทุกข์เห็นตัวกูที่มัน เห็นมาแล้วว่ามันสุขกับอิหยังรูปเสียงกลิ่นรสมันหลงกันอยู่เนี่ย นี่แหละมันย้อนพ่ายแพ้ต่อกิเลสนั่นล่ะ จิตใจมันอ่อนแอนะเออมันบ่มีหลักธรรมมันอ่อนแอมัน มันมันอ่อนแอกันมาอยู่แล้วล่ะ วันนี้มันบ่มีหลักธรรมที่มันเสริมกำลังให้มันเข้มแข็งในธรรมนะบ่มีพลังพละห้านะกำลังของธรรมศรัทธาก็บ่มี ความเพียรก็บ่มีว่าสติสมาธิปัญญาก็บ่มีในนี่แหละมันก็อ่อนแอ ก็แพ้พ่ายต่อกิเลสตัณหา ก็หลงในรูปที่ปรากฏคำว่าพ่ายแพ้ก็ ติดบ่วงของมารก็นั่นแหละก็ไปเห็นรูปแล้วก็ โอ้พอใจในรูป บ่พอใจก็ติดบ่วงคือกันนั่นแหละติดบ่วงในบ่วงฮักบ่วงซังนั่นล่ะ เห็นรูปงามก็เออถือใจแม่นบ่ มันก็ติดบ่วงมารคือกันนั่นแหละเฮ็ดให้มีกูหั่นเด้เนี่ย อันนี้แหละมารอยู่ไสซะ ก็อยู่ในใจเจ้าของที่มันอ่อนแอที่มันบ่มีปัญญาเด้มันมีกำลังของ เอ่อสติสมาธิปัญญา มันก็พละห้าหั่นล่ะศรัทธาความ เชื่อด้วยปัญญา นี่เฮาบ่มีกำลังเฮาบ่มีความเห็นที่ถูกต้อง ถ้ามันเห็นถูกต้องว่ารูปกับ คือแค่สิ่งปรากฏเท่านั้นแหละ อย่ามาปรุงแต่งให้มีความพอใจในรูปหรือว่าชังในรูป มันมีกำลังเห็นบ่มันก็ได้ศึกษาพิจารณา ก็บ่หวั่นไหวแหละอันนี้แหละจิตที่ไม่หวั่นไหว กับสิ่งกระทบก็เปรียบเสมือนภูผาภูเขาไม่หวั่นไหวด้วยแรงลม ลมสิแห้งส่ำใดพายุแห้งส่ำใด เห็นบ่หน้าผาหินภูเขามันก็ซื่อๆอยู่ จิตใจของคนมีหลักธรรม ที่มั่นคงมีปัญญามันก็บ่หวั่นไหวต่อรูป ก็ซื่อๆอยู่เลยเห็นรูป เขามาด่าก็ซื่อๆอยู่ล่ะ อันนี้มาด่าแล้วมีได้เห็นบ่ คือบักแม็กมีได้ก็ต้องไปต้องเห่าต้องหอนได้ยินเสียงแล้วโวยวายเนี่ยกิเลสหนาไหมมีตัวตน มันก็สอนมันบ่ได้มันก็หลงไปตาม สัญชาตญาณตามความหลงของสัตว์โลกนั่นล่ะ หมายถึงเขาบ่รู้เรื่องอยู่แล้วในการ พิจารณาจิตใจเจ้าของคนนี่มันรู้ได้ฟังธรรมได้หูมาฟัง ก็เฮ็ดให้คิดได้ว่าเออเฮาหลงในรูปเสียงกลิ่นรสเฮาหลงในกามเด้อ เฮาควรสิถอน ความโง่แนวใดเฮาจั่งบ่ทุกข์ เนี่ยคนทั้งหลายเขาเพลิดเพลินกันอยู่เขาแย่ง รูปเสียงกลิ่นรสกันอยู่แย่งเหยื่อกันอยู่ แย่งมา เอ่อเสพแล้วก็ดับไปเสพดับไปแค่นั้นชั่วคราว มันสุขบ่จริงมันสุขจอมปลอมสุขของสัตว์โลกสุขในกามเทวดาก็สุขในกาม เศรษฐีก็มีเงินอิหยังก็นั่นแหละก็สุขในกามทั้งหมด สุขของสัตว์โลก ที่ยังคงอยู่สัตว์โลกคงอยู่ก็ต้องเป็นไปตามกรรมพ้นจากกรรมกรรมบ่ได้ พ้นจากทุกข์บ่ได้ เนี่ยเกิดการเวียนว่ายตายเกิดจึงเป็นทุกข์ก็ย้อนว่ายังบ่ฮู้ฐานะเจ้าของที่หลงในกาม จังว่ามาถอนมาเรียนรู้สภาวะจิตใจเจ้าของ มีการปรุงแต่งให้มันเป็นๆแล้วก็ เสพ ใจนั่นแหละเป็นผู้กำหนดหมด ความคิดเห็นปรุงแต่งขึ้นมาในจิตทั้งหมดเป็นผู้สร้าง เวลาใจนั่นแหละเป็นผู้สร้างอันนั้นสร้างอันนี้ขึ้นมาให้มันงามให้มันบ่งาม ให้มันถือใจบ่ถือใจพอใจบ่พอใจให้มันสุขให้มันทุกข์ใจนั่นแหละเป็นผู้สร้าง ผู้กำหนดนั่นแหละ นั่นแหละปัญญาเนาะปัญญาใจบ่มีปัญญาว่าความเห็นนั่นแหละ มันก็สร้าง ให้สร้างสร้างให้ฮักเห็นบ่แต่ละคนก็ไปเห็นใน แนวเดียวกันก็อาจสิ สั่งบ่คือกันหรือว่าชอบบ่คือกันเด้ระดับความสั่งความ ชอบอะนะกินก๋วยเตี๋ยวร้านเดียวกันบางคนก็ว่าเออแซ่บว่ะบางคนก็ว่าบ่แซ่บก็มี มันก็ต่างกันอยู่ แต่มันก็มีตัวกูคือกัน มีตัวกูบ่พอใจ มีตัวกูพอใจ นั่นแหละสัตว์โลก เนี่ยมันไม่ได้ศึกษาเนี่ยได้ธรรมะ มันมีอยู่กับเฮาตลอด ทุกสมุทัยนิโรธมรรค อริยสัจ สอนที่เห็นเห็นกันอยู่ พระพุทธเจ้าเพิ่นเป็นผู้รู้ความจริงตรงนี้ก็มาสอนให้เฮาเห็นให้ศึกษา ไม่ได้แม้นว่าเป็นสิ่งลึกลับ เป็นสิ่งที่เรียนรู้บ่ได้ เป็นสิ่งที่อยู่กับตัวเจ้าของอยู่แล้ว อยู่กับสัตว์โลกอยู่แล้ว มันมีตัวตนโผล่ขึ้นมาปรุงแต่งกับสิ่งปรากฏ มันก็เป็นทุกข์ เนี่ย มันก็แม่นตัว แม่นบ่ มีการคิดพิจารณาเห็นอารมณ์เจ้าของ ที่ว่าตามันเห็นรูปแล้วมันปรุงแต่งให้เป็นสุขเป็นทุกข์ เออ มัน มันโง่ ไปให้อันนั้นอันนี้เปลี่ยนนั่นเป็นนี่แล้วก็เป็นสุขเป็นทุกข์ มันเกิดที่จิตทั้งหมด เขาก็อยู่ซื่อๆ เห็นบ่ อีหยังอยู่ซื่อๆหมดเห็นอยู่บ่ บ่ได้เป็นหยังเลย เป็นอยู่จิต จิตที่คิดก็มา ให้มันเป็น เห็นศาลา เอ้า มันบ่ได้เป็น ปะเว้าเอา จิตคิดเอา แล้วก็บ่เดี๋ยวว่าอันนี้ศาลา เออ แล้วก็เออ เออ แม่นบ่ เออ คือเดียว เออ แม่น แม่นว่ะ <laughs> สิเอิ้นว่าเฮือนบ่ได้เด้ สิเอิ้นว่าโรงงานก็บ่ได้ ต้องเอิ้นศาลา เออ แม่น ก็แม่นตามสมมุติ แต่เขาบ่ได้เป็นหยัง เนี่ย เอาสมมุติเอาะ เอาภาษาเอาะ ภาษาสมมุติไอ้เนาะ เขาก็อยู่ซื่อๆเห็นอยู่บ่ นั่นแหละ นี่แหละคือความหวังในสภาวะธรรม นั่นแหละคือความจริง แล้วก็เฮาก็บ่ได้คิดว่ามันสิใหญ่สิน้อยแม่นบ่ บ่งาม งามบ่งามก็ธรรมดาธรรมชาติ เพราะว่าสร้างเพื่อว่ามาเป็นประโยชน์ในการป้องกันแดดลมฝนให้เด้ ให้อยู่เฮือนซ่านลานแป้นคือกัน สร้างขึ้นมาเพื่อว่าอาศัยเป็นที่อยู่อาศัยป้องกัน แดดลมฝนเนี่ยที่เฮาสวดกันนะ เห็นบ่ ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนมันแม่นเด้ เออ เสนาสนะ จังว่าป้องกันแดดฝนลมสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย ยุงเหลือบลิ้น เพื่อภาวนาเนี่ย เพื่อภาวนาได้ เฮือนคือกันได้เนาะ สร้างเฮือนสร้างศาลนี่มา ก็เพื่อว่ามาอยู่อาศัยป้องกันแดดลมให้นอนสุขสบาย เพื่อ เพื่อหยัง อันนั้นโลกเขาเพื่อเสียบกามแม่นบ่ เพื่อกู <laughs> เพื่ออุปทานขันธ์ แต่ว่าเพื่อทั้งธรรมแบบว่าเพื่อละ เพื่อภาวนาศึกษา ว่ากูสิมีความสุขกับหยัง กูสิมีความทุกข์กับหยัง สุขทุกข์ เป็นแค่สิ่งปรากฏ เป็นแค่เวทนา ที่บ่แม่นเฮา เฮากลับมาหลงว่าสุขทุกข์เป็นเฮา นี่แหละมันบ่ศึกษาธรรมนี่แหละ มันบ่เข้าใจสภาวะธรรม เข้าวัดมานับถือศาสนาก็ยังบ่ฮู้อุปาทานขันธ์ยังบ่ฮู้เรื่องนี้ มีแต่หา เอ่อสุขอารมณ์ที่พอใจคือว่าหั่นล่ะไปวัดก็เฮ็ดกิจกรรมหยังสิมีความสุขทำพิธีกรรมหยังฟ้อนรำก็มีเห็นบ่ ต้อนรับกฐินต้อนรับ มีอิหยังต้องมีดนตรีประคบประหงมกันเอ่อให้มีกิจกรรมที่มีตัวกูหั่นล่ะได้รู้สึกดีกินเหล้าเมายากันแน่งานบุญงานทาน เนี่ยย้อนไปเบิ่งครั้งพุทธกาลบ่มีเนาะพุทธเจ้าไม่ได้พาเฮ็ดในนี้ มันเพื่อพาเฮ็ดเนี่ย โอ้จักแล้วจักบ่ฮู้แหละจักเพื่อแหละ นั่นแหละหลัก ที่ถูกต้องตามคำสอนพุทธเจ้าเฮาต้องขึ้นตรงกับพุทธเจ้า คำสอนเพิ่นเป็นแนวนี้มาฟังให้เข้าใจ อืมหูนะเอาหูมาฟังเนี่ยธรรมะ ให้เข้าใจพิจารณาเบิ่งแน่ อันนี้เราฟังเสียงธรรมเสียงเทศน์แล้วโอ้ย มีจะได้ยินว่า แต่กี้คนผู้เฒ่าผู้แก่เขาละหาฟังเทศน์ฟังธรรมเนาะ คนสนใจธรรมว่าแต่ว่าคน บ่สนใจเขาก็บ่ฟังคือว่าหั่นล่ะเขาก็ ได้ยินเสียงนะโมตัสสะภะคะวะโตแล้วก็เออ อุดหูไว้หรือว่าฟัง เอ่อโทรศัพท์เลื่อนไปเห็นพระก็เลื่อนลึดๆหนีบ่ได้ยิน เห็นบ่เนี่ยความศรัทธาความ เลื่อมใสในศาสนาที่ จะให้เราเกิดปัญญามันน้อย ทั้งที่โอกาสเจ้าของได้เกิดมา เจอสิ่งที่จะให้เกิดประโยชน์กับเจ้าของคือเฮ็ดให้เจ้าของพ้นทุกข์ก็ยังบ่รู้จักสิ่งที่มีค่าที่สุด นะอย่างว่าครูบาอาจารย์ก็มาเว้ามาเทศน์มาให้กำลังใจ ให้เจ้าของได้มีกำลังใจมีการฝึกปฏิบัติไปแต่สำคัญคือตัวเจ้าของต้องเป็นหลักของเจ้าของ ต้องพึ่งเจ้าของไม่ได้แม่นพึ่งแต่ครูบาอาจารย์ เป็นพระเป็นย้อนพระอะละบ่สอน มันก็มีแม่นแหละเนาะเจ้าของก็บ่ขวนขวายศึกษาให้เข้าใจ ไปอยู่กับอาจารย์นั้นดีดีนะได้อันเจ้าของบ่ประพฤติดี เฮานี่เป็นลูกศิษย์ หลวงปู่นั้นได้หลวงปู่นี้ได้เอ้าก็หลวงปู่เพิ่นดีเจ้าของเฮ็ดดีอยู่บ่เอาแต่ครูบาอาจารย์มาอ้างบางคน เฮาอยู่สายดี เฮาศิษย์หลวงพ่อได้เออ บ่ธรรมดาได้เฮาว่ะเจ้าของเพิ่นยังโกรธโลภหลงอยู่มันละแม่นบ่ ลูกศิษย์พระพุทธเจ้ายังโกรธโลภหลงอยู่แม่นอยู่บ่มันมีแม่น พุทธเจ้าเพิ่นว่าผู้ใดยัง มีความ เกลียดชังศัตรู เขาสิมาเอาหอกมาแทง เอ่อร้อยเธอนี่ เสาร้อยเธอและเถียงร้อยเธอแรงร้อยเธอตอนแรงร้อยเธอ เจ้ายังมีความโกรธเขาอยู่แสดงว่าบ่แม่นลูกศิษย์ตถาคตเนี่ยเพิ่นยังเว้าแนวนั้นพุ่นเด้ เห็นอยู่บ่ เห็นสิเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าต้องบ่โกรธเขา เขาหอกมาเที่ยง เสาร้อยเถอ เที่ยงร้อยเถอ แรงร้อยเถอ เจ้าต้องบ่โกรธ นั่นล่ะลูกศิษย์ตถาคต ลูกศิษย์พุทธเจ้า อันนี้พอแล้วเขาเหลียวมาตาซักเสียซื่อๆก็ มึงมีเรื่อง มึงหาเรื่องกูบอกว่า เขามองซื่อๆก็ มีไหวล่ะ บางคน เออ บางคนเฮ็ดฟึดฟัดใส่ก็สั่งแหละ พระแม่ชีแม่พระ เห็นบ่ อันนี้บ่ลูกศิษย์พุทธเจ้า ลูกศิษย์ตถาคต โอ้ มันละไกลกันขนาด ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตามเพิ่น ความหงุดหงิดรำคาญในใจ บ่มีการ ศึกษา บ่มีสติ น้อมนำคำสอนพุทธเจ้ามาเตือนใจเจ้าของ ก็ทุกข์อยู่ในนี้แหละ จังว่ามีโอกาสมาฟังธรรม มีโอกาสแก้ไขใจเจ้าของแหละ ฟ้าวแก้ไข จักหน่อยมันก็ตายแล้วนี่ มันบ่สาย มันบ่มีสายเนาะ ดีโซเลวส่ำใดก็แก้ไขได้แหละ มาเจอคำสอนพุทธเจ้าล่ะ องคุลีมาร แม่หญิงบาปตาจารา เราก็ยังแก้ไขได้ จิตใจเรากลับมาสู่หนทางการมีสติได้ เห็นความโง่เจ้าของนั่นล่ะ ยึดมันหยังรู้ โผ พ่อแม่เห็นบ่ สิไปฆ่าเพื่อเฮ็ดหยัง องคุลีมาร กูจะได้เนาะ โอ้ กูจะ เอ่อ ได้ วิชา กูจะรวย จะมี สิว่าทางโลกเฮาก็ได้ เฮ็ดหยังไปก็เพื่อเจ้าของทั้งหมด ตัวกูทั้งหมด เห็นแก่ตัว มาเข้าใจธรรมะพุทธเจ้าก็มีแต่เอาตัวตนอ้อ เอาตัวกูอ้อนี่ มันจึงพ้นทุกข์มองนี่ ไม่ได้ เฮ้ยเจ้าของได้ดีมีเป็นกับหยังล่ะ เข้าใจเหตุของทุกข์แหละ นั่นแหละเฮาเข้าใจธรรมะ ฟังธรรมให้เข้าใจ เราจะได้ศรัทธาปฏิบัติถือหลัก มันสิบ่แค่ผู้ใด มันมีหลักธรรมนี่ล่ะ ว่าบ่แค่ก็ มีมีแม้น มัน มันแค่ในธรรมนี่ล่ะ มันเป็นเรื่องของเขาหั่นนะ เขาว่าบ่แค่กัน เราเฮานี่ เออ เพื่อ ซอยเพื่อได้ก็ซอยไปหั่นล่ะ แต่ว่า เออ ก็ปล่อยก็ว่างไปเด้ เนี่ย มีความดี มั่นคงในความดี มั่นคงในธรรม เอาธรรมาธิปไตย เอาธรรมเป็นใหญ่ ให้มันถูกต้องแน่ๆแหละ เอา ขอธรรมะฟังธรรมนี้ละ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
เงียบบัดนี้ครับ มีสาธุว่า